สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำการ เปลี่ยนลูกยางโอริง แขนยก คูโบต้า L4508DI กันนะครับ ก็เนื่องจากแขนยกฝั่งซ้ายนะครับ มีปัญหาน้ำมันไฮดรอลิกรั่วซึม ตรงจุดนี้นะครับ นี่นะครับคราบ ยังมีคราบอยู่เลยนะครับ ก็ผม <laughs> ก็ มือใหม่หัดทำเหมือนกันนะครับ ก็ได้ศึกษาจากช่อง YouTube ของทางจาก YouTube ของช่องต่างๆนะครับ ที่ได้ทำคลิป แนะนำขั้นตอนการเปลี่ยนโอริงและสอนการซ่อม รถไถคูโบต้าต่างๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่แบ่งปันแนะนำความรู้ นะครับ ให้เราสามารถลองฝึก ทำได้ด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวก็เริ่มจากการถอด พวกน็อตยึดบริเวณนี้นะครับ ต้องถอดออกนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นเก่านะครับ ขายึดตรงนี้มันจะติดกับบังโคลน หลังเลยนะครับ น็อตค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องถอด น็อตตรงจุดบริเวณยึดบังโคลนหลังออกให้หมดเลยนะครับ ก็คันนี้ซ่อม อาการ ซีลเพลา PTO รั่วอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มี ซีลเพลาล้อหลังฝั่งซ้ายรั่วเหมือนกันนะครับ ก็กำลังทำนะครับ รออะไรอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้เรามา ทำเปลี่ยนโอริงแขนยกหลังกันก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยว ติดตามไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ใส่ ถุงแยกไว้เลยครับ โอซูก้า ต่อไปก็ถอดน็อต ตัวรั้งแขนยกนะครับ ถ้ามีตัวทีน่าจะเร็วกว่านี้ ใส่ตรงนี้ไว้เลยนะครับ กันหาย ต่อไปก็น็อตตัวนี้2ตัวนะครับ เบอร์ 12 เหมือนกันครับ นี่นะครับถอดน็อตเบอร์12 2ตัว ครับถอดน็อตเสร็จแล้วก็เอาออกมาได้เลยนะครับ นี่ เป็นตัวแบบนี้ ฝาปิดโสกปรกมากเลยไปถาดไว้เดี๋ยวได้เอาไปล้างกับน้ำมันเบนซิน แขนล็อก ถอดไงวะ น็อตตัวอัดจาระบีอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็ถอดน็อตตัวอัดจาระบีตัวนี้ออกได้เลยครับ เบอร์อะไรไม่รู้ เบอร์8ครับ หมุนออกมาเลย นี่ เลอะมาก กล้องไม่โฟกัสอีก นี่นะครับ น็อตตัวอัดจาระบีถอดออกมาเลย ครับ เก็บไว้ก่อน ออกมาแล้วนะครับ มาร์กมันอยู่ตรงไหน นี่แบบบ้านเนาะเนี่ยมีมาร์กอยู่นะครับ นี่นะครับวิธีการดู mark จุดเล็กๆกลมๆตรงนี้นะครับก็คือ mark ตรงแขนยก เวลาใส่ก็จะใส่ให้ตรงกับ ตรงแกนเพลาแขนยก ดูนะครับมันจะมี mark อยู่กลมๆสักครู่ครับ นี่นะครับ จุดๆกลมๆนี้นะครับ อันนี้ก็คือ mark มันจะเหมือนกัน นี่นะครับ mark มันจะเหมือนกันกับ นี่ จุดกลมๆ เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ก็คือกลมๆเหมือนกัน นั่นแหละครับ mark ของมัน ต้องถอดสองข้างนะครับ รู้งี้ผมซื้ออะไรมาทั้งสองข้างเลยดีกว่า เพราะว่าถอดข้างเดียวมัน ไม่สามารถสไลด์เพลาตัวนี้ออกมาได้ แล้วรู้สึกว่าต้องถอดไอ้ชุดนี้ออกหมดเลยเหมือนกัน นะครับ ไม่แน่ใจว่าต้องถอดบังโคลนออกอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อน โอเคครับ อ๋อ ฝั่งนี้มันเป็นกิ๊บล็อกนะครับ มันไม่ได้เป็นน็อต10เบอร์12เหมือนฝั่งซ้าย ฝั่งขวาจะเป็นกิ๊บล็อก โอเคครับ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนถอดเดี๋ยวเป่า เอาฝุ่น เศษสกปรกต่างๆให้มันหลุดไปก่อนนะครับ
ครับหลังจากถอดแขนยกทั้งสองข้างออกมาแล้วนะครับ ก็คราวนี้เราก็ต้อง ทำการหาวิธีเอาคอล่านะครับ ออกมาให้ได้คอล่าคือตัว พลาสติกสีขาวๆนะครับ ที่มันอยู่ใน แกนเพลาแขนยกเนี่ยครับ ตัวนี้แหละครับ ซึ่งบางคันมันก็จะออกง่ายนะครับ แต่คันของผมมัน แทบจะไม่มีจาระบีอยู่เลยนะครับ เลยทำให้มันแห้งแล้วก็ ออกมายากมากนะครับ ผมก็ใช้วิธี ใช้มีดแกะสลักนะครับ หรือมีดปลายแหลมหรือเหล็กแท่งยาวๆอะไรก็ได้นะครับ ที่ว่า งัดออกมาได้นะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับ หลังจากคอล่าออกมาแล้วนะครับ เราก็ หาวิธีเอาโอริงออกมาอีกนะครับ ซึ่งก็เหมือนกันครับ มันแห้งนะ มันแห้งมากเลยนะครับ มันไม่โดน จาระบีเลยนะครับ ทำให้มันไปติดกับขอบ ผนังของฝาปิด ไฮดรอลิกเนี่ยครับ ฝาไฮดรอลิกนะครับ เนี่ยออกมาแล้วครับ ก็งัดอยู่ค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็โยก แกนเพลาช่วยนะครับ นี่ครับหลุดออกมาแล้ว คราวนี้ก็เอาโอริงฝั่งแขนยกฝั่งขวาออกมานะครับ ซึ่งผมก็ใช้น้ำมันอเนกประสงค์ฉีดช่วยนะครับ แล้วก็ ใช้มีดปลายแหลมงัดแงะออกมาเหมือนเดิมครับ แต่ฝั่งนี้ก็ออกยากเหมือนกันครับ ก็ใช้วิธีการโยกแกนเพลาแขนยกโยกช่วยนะครับ โยกไปมาเข้าออกแบบนี้นะครับ ซึ่งบางคันมันก็จะออกง่ายออกติดมาเลยนะครับ แต่ของผมออกยากมากนะครับ ใช้เวลาอยู่นานเลยครับกับจุดนี้ ก็โยกไปโยกมาแบบนี้นะครับ พยายามครับสักพักก็จะออกครับ นี่นะครับออกมาแล้ว แล้วก็เราใช้แงะมาเรื่อยๆนะครับ สาเหตุที่มันออกยากนะครับ ก็เพราะว่า ขาดการดูแลอัดจาระบีนะครับ แล้วก็ทำให้ ลูกยางโอริงมันเสื่อมสภาพนะครับทำให้มันแข็งลูกยางแข็งนะครับ เสื่อมสภาพ นี่นะครับลูกยางโอริงฝั่งแขนยกฝั่งขวาจะใหญ่กว่าฝั่งซ้ายนะครับ ทั้งสองข้างมันจะมีคอล่าอยู่ทั้งสองข้างนะครับ สำหรับโอริงฝั่งขวาก็ออกยากเหมือนกันกับฝั่งซ้ายนะครับ เพราะว่า ลูกยางโอริงมันเสื่อมสภาพนะครับ ผมก็ใช้มีดปลายแหลมงัดออกมาเหมือนเดิมนะครับ นี่ขนาดออกมาเกือบทั้งเส้นเลยนะครับ ก็ยังไม่ยอมออกมานะครับ ก็พยายามงัดออกมาครับ ก็ เอาจนออกเหมือนกันครับ นี่ออกมาแล้วครับ แล้วก็ หลังจากนั้นพอออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็ทำการใส่ ลูกยางโอริงตัวใหม่ไปนะครับ ของแขนยกฝั่งซ้ายนะครับ นี่คือรหัสของอะไหล่นะครับ ลูกยาง โอริงนะครับ แล้วก็จะมีคอล่านะครับ เป็นของแท้ศูนย์คูโบต้านะครับ ซึ่งรอบนี้ ผมก็จะใส่ ลูกยางโอริงไป 4 ตัวเลยนะครับสำหรับฝั่งซ้าย ฝั่งที่มีปัญหาที่ว่ามีน้ำมันไฮดรอลิกรั่วซึมออกมานะครับ ก็ทำการยัดลูกยางไปทั้งหมด 4 ตัวเลยนะครับ จากเดิม 2 ตัว ก็ดัดแปลงนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันออกนะครับ ยังไม่อยากเปิดฝาไฮเปลี่ยนบูททองเหลืองนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่คอล่านะครับ วิธีใส่คอล่าให้มันแน่นนะครับ ก็คือใช้คอล่าตัวเก่าใส่สวมทับลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงตอกตอกตอกเข้าไปให้มันแน่นนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ตามคลิปเลยครับ นี่เข้าไปมันจะค่อนข้างแน่นนะครับ เพราะว่าใส่ลูกยางโอริงไป 4 ตัว นะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ดู mark แขนยกให้เรียบร้อยนะครับ จุดกลมๆตรงนี้นะครับ ตอนใส่มันต้องให้ตรงกับจุดกลมๆตรงแขนยกนะครับ นี่จุดกลมๆตรงแขนยกแบบนี้นะครับ ต้องใส่ให้ตรงกันเลยนะครับ ถ้าไม่ตรงกันมันจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ครับใส่ไปแบบนี้เสร็จแล้วก็ใส่ หัวอัดจาระบีนะครับ แบบนี้นะครับ ต้องใส่หัวอัดจาระบีก่อนนะครับ ไม่นั้นมันจะ ถ้าขันน็อตก่อนมันจะปิดฝาไม่ได้นะครับ นี่แบบนี้เลย ครับผม เสร็จแล้วก็ ใส่หัวจาระบีเสร็จแล้วก็ปิดฝาตัว ส่งสัญญาณแขนยก แบบนี้นะครับ แล้วก็ขันน็อตเบอร์ 12 ทั้ง2ตัวนะครับ สำหรับแขนส่งสัญญาณเรา พอเราประกอบเสร็จแล้วเราอาจจะต้องตั้งใหม่นะครับ ให้ มันตัดการทำงานนะครับ ถ้าไม่ตัดมันจะเกิด ความเสียหายของปั๊มไฮดรอลิกได้เหมือนกันนะครับ นี่เสร็จแล้วก็ขันให้แน่นครับ นี่นะครับสังเกตว่า คอล่ามันจะ ไม่ค่อยแน่นนะครับแต่สักพักมันจะแน่นไปเองนะครับ สำหรับนี่คือลูกยางโอริงฝั่งขวานะครับ มันจะตัวใหญ่กว่าฝั่งซ้ายนะครับรหัส part อะไรมันไม่เหมือนกันนะครับต้อง บอกพนักงานดีๆนะครับตอนไปซื้อ นี่สำหรับฝั่งขวาผมจะใส่ไป3ตัวนะครับจากเดิม2ตัว ฝั่งขวาจะใหญ่กว่าฝั่งซ้ายนะครับผม ใส่ลูกยางเสร็จแล้วก็ใส่คอล่าไปเหมือนเดิมครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับวิธีการใส่คอล่าก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าเรา ใส่ลูกยางไป3ตัวมันทำให้แน่นกว่าเดิมผมก็ใช้คอล่าตัวเดิม สวมทับลงไปแล้วก็เคาะเคาะเคาะเข้าไปให้แน่นนะครับแบบนี้ เสร็จแล้วก็ผมก็ได้ทำการมาร์ค แขนยกนะครับ ให้มันตรงกับ มาร์คทั้ง ตรงแกนเพลากับแขนยกนะครับประมาณนี้แล้วก็ใช้ค้อนนะครับเคาะเข้าไปเบาๆนะครับ แล้วก็ถ้าฝืดมากก็ใช้น้ำมันหยอดช่วยหล่อลื่นก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับการใส่แขนยกเราต้องดูจุดมาร์คให้ดีนะครับถ้าใส่ไม่ตรงกันมันอาจจะเสียหายได้นะครับ เสร็จแล้วฝั่งนี้มันจะเป็นกิ๊บล็อกนะครับมันไม่ได้มีน็อต ขันยึดเหมือนกับฝั่งซ้ายนะครับเป็นกิ๊บล็อกแล้วก็มีหัวอัดจาระบีเหมือนกันกับฝั่งซ้ายนะครับ โอเคตอนนี้ก็กำลังขันตัวยึด บังโคลนหลังอยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ขันหัวอัดจาระบีให้ได้ตำแหน่งมาฝั่งหลังนะครับเพราะว่าจะทำให้เราอัดจาระบีง่ายนะครับ จุดนี้สำคัญเลยนะครับจาระบีต้องอัดนะครับเพราะว่าแขนยกมันเคลื่อนไหวเสียดสีอยู่ตลอดเวลานะครับตอนเราทำงาน นี่นะครับกิ๊บล็อกก็จะประมาณนี้ใส่เสร็จแล้ว นี่นะครับ ก็แน่นขึ้นนะครับ นี่นะครับสภาพโดยรวมเมื่อทำการเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ก็มีทั้งการเปลี่ยน ลูกปืน ซีลล้อหลัง ซีลเพลาล้อหลังด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการประกอบกับให้เรียบร้อยนะครับซึ่งเดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะเอาไปทำการทดลองใช้ที่หน้างานดูนะครับ จากการทดลองใช้ไปประมาณ 1 เดือนประมาณ 2 เดือนนะครับคลิปนี้ผมทำนานแล้วก็ถือว่าโอเคครับไม่มีคราบน้ำมันไหล ไม่มีคราบน้ำมันไฮดรอลิกไหลซึมออกมาที่แขนยกอีกนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ผมก็ ฝั่งซ้ายผมใส่ลูกยางโอริงไป4ตัวนะครับฝั่งขวาใส่ไป3ตัวนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่อยากเปลี่ยน บูททองเหลืองนะครับ ลองใช้วิธีนี้ดูก่อนก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ